สวัสดีค่ะพ้อกันบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้รับภารกิจค่ะ เฝ้าน้องงัวค่ะพี่น้องพุ่น เป็นจักไดบุ
แต่ผมก็สิจับเสือกมันบ่ได้ทำไมก็สนุก
เออ เสือมันอยู่ใส่
นี่เด้
นอนทับ
นี่
ตัวเองก็ไปทางโน้นแล้วก็เอามือป่อนได้ไหม
มันสิลุกนะมันสิลุกก็บ่แต่ของจับเสือกได้อยู่
บ่
เนี่ย
ดูท่านอนของลูกค่ะพี่น้อง เด็กหญิงเหียนค่ะ ดูท่านอนของเด็กหญิงเหียนนะคะ นึกแล้วเมื่อยน้ำเด็กหญิงเหียนนะคะ
โอ้ยหมอ
<laughs> ว้า ว่าอยากหัวพี่น้องเบิ้ลแล้วล่ะ
ว่าอยากฆ่า
<laughs> เด็กหญิงเหียนกับเหียนสมซื่อพี่น้องเอ้ยใส่เอามาเบิ่งกันดู เบิ่งพี่น้องนั่งถ่าอยู่บักเขืองบักดนบักนานนะคะ น้องงัวพี่น้องได้ซ้ำนี่นะคะ โอ้ติดขี้เหงื่อขี้เหงื่อบ่
เออ เออพี่น้อง
นั่งเฝ้าอยู่ตั้งแต่จักโมงก่อบ่ายสองบ่ายสามพี่น้อง เบิ่ง
ทำนี่ล่ะ
น้องงัวนะคะ มาเด้อผู้ใดอยากกินก็มานะคะ พี่น้อง คือสิบ่ได้แบ่งหลายเฮือนดอกเบิ่งอาการแล้ว <laughs> สุด
สองถ้วย
สุดเทื่อ สุดเทื่อเด็ดเตียวอันเครื่องคู่ แต่เทื่อนี่ <laughs> แต่เทื่อนี่ว่างเบิ่งก่อนดู เบิ่งพี่น้องเทื่อนี่เบิ่งแหน่ ดาคู่กับบ่มิดพี่น้องเอ้ยเป็นตาอยากหัวแถวบ้าน
ใจไก่ตา
มันละใครสา
มีสมนี่สองสามลูก <laughs> จักอัน
<laughs> เออกับใครสามอยู่ข้างในนั่นแหละ
สองสามนี่ละ
เขาบอกแล้วว่าไปจับเอา <laughs> เจ้าของยังว่ามันจะมีอีก
ว่าแม่นย่านมันลุก ถึงมันงงมันกินอยู่มันโตมันใส่คนอย่างนี้
มันยังมีอีกหรือเปล่ามันน่าจะหมดแล้วมั้ง
เบิดแล้วล่ะเบิดมีซ้ำนี่ละ
อืม <laughs> รับภารกิจค่ะพี่น้อง เฝ้าน้องงัว นี่ค่ะพี่น้องคะ
นอนไห้
อัปเดต <laughs> ท่าเก่าละอัปเดตท่านอนของน้องอันนี่ค่ะพี่น้องคะอันนี้น้องขุมทรัพย์นะคะพี่น้องคะซื้อเลนซื้อจริงว่าน้องขุมทรัพย์ค่ะพี่น้องคะซื้อเลนเด็กหญิงเหียนค่ะพี่น้องหนูซิ่งกับบอซัม ซัมหนูซิ่งละไป นี่นะคะท่านอนเด็กหญิงเหียนนะคะดูไว้นะคะ
โอ้
เป็นตาตกใจบ่ล่ะพี่น้อง จักมันใดแต่ใดมา ท่านอนนี้เธอได้แต่ใดมา เมื่อยน้ำเธอจังเลยท่านอนเธอนี่ฉันตกใจฉันใจไม่ดีนะเนี่ย อืมค่ะพักผ่อน ย่างอยู่ตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามผลพ่อแต่นอนค่ะพี่น้องเนี่ยพ่อแต่นาง
โอ้
กับลูกของเธอนะคะพี่น้อง
เมื่อยต้องลอง
<laughs> ผู้บ่าวผู้บ่าวยางอ่อมขอกอยู่โอ้ยโอ้ยนะคะพี่น้อง เมื่อยน้ำหนองงัวว่าสันพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะได้แนวกินแรงแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่ได้หลายปานใดค่ะได้ซ้ำนี่ละ สู้เทื่อพี่พี่น้อง คู่อันนี้คู่ถังใหญ่เด้อนี่พี่น้อง ถังสีถังใหญ่เด้อนี่พี่น้องบ่เป็นถังหน่อยเด้อนี่ถังหน่อย นี่สีทั้งทั้งสีทั้งหน่อยค่ะพี่น้อง อันนี้ทั้งสีทั้งใหญ่มึงแหน่ปกติสิได้เครื่องคู่พุ่นเด้พี่น้อง เครื่องถังอันรอบนี้ได้อันเอียดเลียด ดากคู่กับบ่มิดพี่น้องเอ้ย โอ้ฝุ่นค่ะ ไปแล้ว เอาหญ้ามาเกลือนะคะ ตัดหญ้ามาฝากนะคะ พี่น้องคะให้เพิ่นมีแรงนะคะ พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูเล็กคนบ้านนานำนะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะน้องงัวก็ได้ซ้ำที่เห็นนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ